เฮ้ยเด็กเต็มเลยเลยเด้อ
เฮ้ย เออผมชอบแบบนี้ว่ะ
I am a dead dog
นี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเด็กดอกเด็กดอก
เอ้ยถัง เฮ้ยชุบผ่าปิดปิดประตูไว้
เฮ้ยเปิดเปิดเปิด
ไอ้
เปิดไงอะ
เปิด กด E
อ้าวกูเผลอเป็นถัง กูเผลอเป็นถังเฮ้ย
โชคดีนะไรเดอร์เราจะไม่ลืมนาย
ต้ม ถังกอง โอ้โหกูยืนอย่างนี้ก็ได้ เฮ้ยลุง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 
เอ้ย
ลุงอย่านะลุงลุงลุงอ้าว
โอ้ตายหมด
อุ้ยกูรอดกูรอดกูรอดสิกูรอด
เฮ้ยแล้วมีใครสนใจไงเหรอ
ไม่มีกูรอดแล้วกูรอดกูรอดอย่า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 กูเป็นทางดีๆกูทางสงบสุขกูทางสงบสุข ออกไปได้แล้วไม่มี ไม่มี อย่ายิงอย่ายิงอ่ะ ไม่มีใครเห็นหรอกนะนะ
กดเปิดยังไงวะ
กูติด โอ้โหติด ขวดขวดติดเออ
นะ
ทำไมกูได้ยินเสียงโทรศัพท์
ทำไมส้มคุณลอยอะ
อย่าหนูติดหนูติด ติดลืบ ติดลืบ
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
ใครมาเปิดเพลงแถวนี้แล้วเนี่ย
เอ้ยมันขึ้นมาให้โหลดเลยเนี่ยเฮ้ย ทำไมขึ้นไม่ได้วะ
อ่า
ใส่ต้องเอาอะไรมาต่อขึ้นตัวต่อตัวขึ้นไปอยากขึ้นอ่ะ
อยากลงอ่ะ ช่วยด้วยเอาพิทเลศ กูจะมูเมนต์ไม่ได้ถ้ากูติดอยู่อย่างนี้ เอาคืออันนตาย
ตาย
กูเนียนแน่
โอ้ย อี เอ็ม มันตอนกูเปิดอะไรไว้มันชอบเด้งขึ้นมาให้โหลดอะไรไม่รู้ปิดเลยไม่ต้องใช้ Google Chrome แล้ว
โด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 นี่โอ้โหมูเมนต์ เห็นป่ะเห็นผมป่ะ
ไม่เห็น
ก็ดูสิ
มึงเนี่ย
อย่าอย่า อย่าทำร้ายหนูเลยหนูหนูเป็นแค่ขวดธรรมดา
เอากดผิดโอ้ย
เป็นแค่ขวดธรรมดาอย่าทำอะไรหนูเลย
เป็นแค่ขวดธรรมดา
หนูติดไปไหน ไปไหนก็ไปไม่ได้ กระโดดดึงดึงดึงกระดึงกระดึงกึบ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  โอ้โหเขายิงเขายิงอยู่แถวไหนกันเนี่ย เสียงดนตรีมันบิวเหลือเกิน นะครับเราจะมาดูอะไรใต้แมปหน่อยนะครับว่าเออแบบนี้เป็นแบบอะไรก็ไม่รู้
แบบอะไรก็ไม่รู้
เขายิงกระหน่ำกระหน่ำกระส่ำกำกำเมอร์เปล โดยที่เราไม่เห็นมีใครอยู่กับเราเลยแล้วเพลงมันด้วย อะไรก็ไม่รู้ Super Light Gaming นะครับผม กูก็ก็ก็ไม่รู้ว่าเขา เหมือนมีคนอยู่บนหัวเราอะนะ
อืม
ดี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  เสียงมันเป็นเสียงเพลงที่แบบโอ้ยบอบลอรีโรรีโรรี กูเนียนยิงกูไม่โดนหรอกกูเนียนเห็นไหมอี รอดเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ รอดเออทำกูไม่ได้หรอก เนียนเนียนไม่มีใครเห็นไอ้ย่าไอ้ย่าเนียนเนียนเนียนเว้ย บานาน่าใช่ป่ะ แต่โอ้ยเนียนเกลียน แนบเหลือเดี๋ยวผู้เล่นหนึ่งคนแล้วเนี่ย เนียนเนียนนี่คนเขาเนียนนะ ไม่มีใครหาเจอด้วย เนียน ไม่ได้เนียนนะติด
อืม
จะวิ่งก็ไม่ได้วิ่ง โอ้ยชิตเลย ติดแบบ ทำไมมันติดล่ะเนี่ย
อืม
โอ้เฮลไม่ อย่าไม่โดนหรอก ยิงเราไม่โดนหรอก อ้าวแล้วครับสี่แล้วครับสามแล้วโอ้โหเป็นอะไรที่ปลาบปลื้ม ปลาบปลื้มเป็นไงหลอดหลอดป๊อปบี้ ป๊อปบี้ป๊อปบี้แบบขยับอะไรไม่ได้ โอ้ริเชีย
อืม
เออสักอย่าง สักอย่างครับรัน
เฮ้ย ยังเป็นคนอยู่เลย
<laughs> คุณรันแล้วเหลือสองนาทีเหลือสองนาทีสองนาทีเออสองวิ
สองวิไม่ใช่ไงหมดละ
ปึ๊บปึ๊บเยอะโอ้โหโอ้โห มีมีคนแถวนี้ไหมไม่มีนะ อย่ามีนะ วิ่งแล้วนะ อย่า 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 อึ๊บจะหืมที่เดิมโอ้โหเป็นไงล่ะ แต่ทำไมขวดกูใหญ่จังวะ
What you gotta do What you gotta do ใครมันเปิดเพลงดิสนีย์วะ
รักเส เพลงนี่อินดี้นนอยู่ไหน
ไม่รู้ดิ
แอลเป็นอิดปะเป็นอิดปะ
<laughs> เป็นอิด
เฮ้ยนี่ทางนี้ทางนี้นนทางหลังหลัง
<laughs>
มามามา เฮ้ยเราขอสิ่งร่างนายอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆนิ่งๆ
สิ่งล่างอะไรมึง
กูจะรู้เอ้ยโอ้โหจอดำแป๊บหนึ่ง อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแล้วใครเบียดขยับไม่ได้เหรอ
เอ้ยทำไมอยู่ๆมันจอมาดำแถวนี้โอ้ย
อะไรนะเบียดทำไม
จอดำ
ขยับไม่ได้ unstuck ได้เปล่า
โอ้ยโอ้สายสาย
เฮ้ยพิมพ์ unstuck ได้ปะ
ไม่ได้มาให้ดู
เอาชิปละ เฮ้ยติด <laughs> มึงเดินออกไปหน่อย
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง เอ้า
โอ้ย
เมื่อกี้ติดแล้วเมื่อกี้อยู่จอดำ
เองเป็นขวดใช่ไหม
ใช่
โอ้ขยับไม่ได้
เบียดเบียด
เฮ้ย เออเอาติดเลย
อ้าวติดติดติดโอ้ยติดโอ้ย
ขยับ เฮ้ยออกได้แล้ว
อย่าเพิ่งนนนนขอยืนยืนนิ่ง
นิ่งละ
ๆมาฝั่งนี้อย่ากูไปกดบนกล่อง
เอาทำไมกูตัวเอียงอ่ะ
ก็คือกูจะแปลงร่างเป็นมึง เมื่อกี้มันขึ้นอ่ะมันเออเออนี่ไง อ้าวทำไมแปลงร่างไม่ได้วะนนไปอยู่ติดตรงนู้นดิ
กันดู
ติดมุมติดมุม แปลงร่างได้ปะวะไม่ได้วะ
ไม่ได้
สองนาทีมูเมนนะมอบ อุ้ยยังปืนปืนลั่นปืนลั่น
กลับ
ปืนปืนมันลั่น
เอ้ย ต่อชั่นกันอีก
เฮ้ยนนท์
เฮ้ยขอเอา
อ้าว
ไอ้ติดอ่ะ
เฮ้ยนนท์อยู่ข้างล่างผมอยู่ข้างบนเฮ้ย
เออ
อ้าวลวงอ่ะ
เฮ้ยมีใครอยู่เปล่าวะจะขึ้นไปข้างบนอ่ะ
เฮ้ยจุ๊บ
โชคดีเลยเนี่ย อย่าให้มีใครเลย
ไอ้เพื่อน ไอ้วันนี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 ้
คากี้ ต่อ
ตายตอนหน้า
โอ้ทำไมกัน
อูอ่ะอ่ะ เฮ้ยทำไมมีคนเปิดอ่ะอูอีอู
เฮ้ยมีอ่ะ
มีมี อีอูอาอา
เออว่ะ
อูอีอูอาอา แบง อีอูอาอาเชง อีอูอาอาเจ๊เจ๊
อืม อ่ะ แอง
วันเทวีจุ๊บ ใครมาเปิดเสียงโทรศัพท์อีกวะเนี่ย
อืม
เออมูเมนต์ แบบกูจะขึ้นกูจะขึ้นขึ้นไม่ได้ โอ้โห นะครับป๊อปพันเลยไอ้ป๊อปเหลือสามแล้วของป๊อปเหลือสามแล้ว เพลงอะไรวะเนี่ย
เออ
ไม่มี
อ๋อไอ้นี่มาดากัสการ์ เอาละบีโฮปแน่กิ
ไม่เห็นหรอก ไม่มี ไม่เห็นอะ เฮ้ยเราได้เราเราเรา หลบได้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  หลบได้ เออหลบได้หลบได้เอ้ยหลบ ไม่โดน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  ไม่โดน หลบได้ ไม่โดนไม่โดน เอ้ยหลบได้หลบได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยว
นี่สปาตา หลบได้หลบได้ หลบได้ มาผิดแล้ว ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ปรากฏการณ์ลึกล้ำฮะ ดูว่าเพื่อก่อนการรับ กล้วยกับส้มผสมกัน
เว้ยส้มผสมกัน
นนแย่งจากไอ้นี่ทีดิ
ทำไมอ่ะ
จะจะถ่าย
เอ้าแล้วมันอยู่ไหนแล้วอ่ะ
นี่นี่อยู่ไม่ต้องแล้ว
นี่อ่ะนี่อ่ะ
เนี่ยมันจะเป็นเหมือนหน้าคนหน้าคน
แล้วมีจมูก
ที่จะเป็นหน้าคน
แล้วก็เป็นจมูกใช่ปะ
เละเลยแต่ไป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 มัน โอเคมาแล้วครับปั๊บปลาวิ่ง ขวดเขียว ขวดกรวดสีเขียวนะครับกรวดสีเขียว
เกี่ยวอะไรกับกรวด
กรวดสีเขียว
กรวด
ฟังดีฟังดีกรวดสีเขียว
ก็ขวดไงทำไม
กรวดสีเขียวไงกรวด
ก็ขวดไง
กรวด
แล้วทำไมต้องขวด
ก็คือกรวดสีเขียว เบียด เบียดจะจะเข้า จะแอบ ขวดขวดสีเขียวอยู่ตรง ที่บอร์ดแป้นพิมพ์นะเนียน เนียนแต่ว่า
เอง เองแค่บอร์ดแป้นพิมพ์โห
คอมพิวเตอร์หรือไม่ใช่บอร์ดแป้นพิมพ์
นี่เราอยู่ที่ที่ใครก็นึกไม่ถึง
เพนรูปโชว์เลย
เออเพนรูป
เขาก็รู้สึก
อ้าวทำไมไม่เพนอ่ะ
เดี๋ยววิ่งไปเพนไป
ชิกานาดูอ้าวชิกานาดู what you gonna do when it come for you
ตามติดชีวิตวัด
โอ้โหตกใจ <laughs> กำลังหลบอยู่ในช่องเลย
แม่บอสจะฟัก ไม่ยินอย่างนั้น
Surprise motherfucker
อย่ามาสะพายนะไม่ดีนะสะพาย
ทำไมอ่ะ
นะ ไม่อยากรู้ความ
โอ้เฮ้ยมันเห็นแล้วโอ้ จ้า
นนท์มึงวิ่งไปทางไหนก็วิ่งไปได้แต่อย่าวิ่งมาหากูแค่นั้นแหละ
มึงไปหามึงให้ดู
อย่า มึงหากูไม่เจอหรอก
ก็หามึงไม่เจอไงถึงอยู่ที่เดิม
The road
แต่เซ็กซี่เย็นได้แล้ว เต็ม กดเปิดเพลงยังไงวะ โอ้ย
ผู้ชมทางบ้านรู้ว่าช่วยบอกหน่อยนะครับมีคนอยากรู้
ทั้งคู่เลยแหละครับ
ลืมลืมนี่ผมก็โดนโชว์เลยนะ อุ้ย
เย็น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 
เยอะเยอะเยอะ
ฮัลโหล
ไม่มีใครหาผมเจอจริงดิ
เออก็ยังไม่มีใครหาเราเจอ
ผมออกจากเด่น อย่า ไม่ดี
ก็เด่น
ไม่ดี ออกไป ออกไป วิ่งวิ่ง
ก็เด่นไง
ไอ้เซน no way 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 สุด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 
โอ้ เย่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 
เออ
โลโลโล โอ้เจ้าขวดขวดขวดกระส้ม ขวดกระส้ม ส้มมาจากไหนน่ะ
ส้ม อยากรู้เหมือนกัน ทำไมพวกเราเด่นเป๊ะ
เฮ้ย
อ๋อ
เราไม่เด่น
ทำไมทุกอย่างแม่ง
แฮว อย่าตายไม่ได้เด้อใครตายก่อนคนนั้นแพ้
โอ้โห โอ้โหแม่งมันมีสองแม่งมันมีสองแม่งสามคนสามคน
ใครตาย ใครตายก่อนเนี่ยกาก
โอ้โห โอ้ยสามคนสามคนสามคน
ดึงดึง
เออตาย ยังไงคนรู้มันดิ
ดึงดึง แล้วส้มมันหลบอะไรกันที่เดียวกับเราเนี่ย
อยู่ไหน
โอ้ส้มตาซวย แฮ่รอด
อยู่ไหนวะ เฮ้ยวันนี้ต้อมต้อม กูลงกูลงข้างล่างแป๊บ
ยังไม่ตาย กูจะตายไม่ได้
นี่แล้วมันจะกลับโมเมนต์อือหือ
เฮ้ยส้มส้มส้มอย่ามาหาทูนะ เดี๋ยว
นอนอยู่ไหนข้างล่างข้างบน
ข้างล่าง เฮ้ยเรเดอร์วันดีเห็น
ไหน
นั่นน่ะอ้าววิ่งไปนู่นแล้ว เนี่ยเรเดอร์เห็นไหม
ไหนวะ
ไม่เห็นกูอีก
ไหนวะ
อยู่ตรงล็อกเกอร์อ่ะ
อยู่ใต้กล่อง
เอ้ยมีคนกำลังเดินไปทางมึงเอ้ยไม่ใช่เข้าทางไปแล้วโอเค
นนท์
อ่ะ
ยี่สิบวิปุ๊บรันเปล่าเอาเปล่า
ไป
แวนแหวนไม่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  กูดูอวด อวดอะไร อวดอะไร เนี่ยวิ่งโชว์เลยวิ่งปาดหน้าอยู่ไหนวะ
วิ่งโชว์ตัว
นี่วิ่งลอดขาดิลอดขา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  วิ่งลอดขา
เย้
วิ่งลอดขาเขาเอฟเคอยู่
จบ
อยู่ไหนอะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
นี่คือที่มาของกล่องลอยได้นะ slow motion กล่องลอยได้
อืม
มันโคตรเนียนเลย ดูดิ ไม่มีใครเห็นกูจริงดิ เฮ้ยกล่องลอยได้เนี่ย ไม่ไม่มีใครสังเกตเลยเฮ้ยนี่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 กล่องลอยได้นะไม่เห็นเหรอ อ้าวแม่งเดินเดินผ่านเลย อะไรวะเออเออนั่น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 แหละนั่นแหละข้างหลังเว้ย ยิงเลย ข้างหลัง จะโร ไม่สังเกตเหรอกล่องลอยได้อะเฮ้ยจริงดิ
<laughs>
เฮ้ยจริงดิ เฮ้ยกล่องลอยได้
กล่องลอยได้
ดูดิ
ดูอยู่
เนี่ยไม่สังเกตจริงดิ
ไหนวะอะไรเด้อ
เนี่ยกล่องลอยได้
บินยังไงอะอ๋อนี่ไง ไหนว่ากล่องลอยได้ อยู่ตรงไหน
เนี่ยมันมีอยู่ที่หนึ่งอ่ะ เนี่ย ไอ้นี่เลยเนี่ย
ไหนวะ
roll right round right round นะครับ กล่องลอยได้ มันมีสองกล่องก็ไม่ยิง
เออว่ะ
กล่องลอยได้ right round right round round round
ทำไม ทำไมมันลอยอย่างเงี้ย
กล้องลอยได้ วิ่งวิ่ง
เออไม่มีใคร
ไม่มีใครสังเกตเห็นหรอ
เออ
นั่น
ได้ไงวะ
อยู่แค่ตรงนี้ไม่ดูอ่ะ เดินทะลุอีกเอ้า
นะ โอ้ยังยังยังสุดยอดอ่ะ
เฮ้ยอะไรมูเมนต์ดีไปแล้วลอยได้ กล่องลอยได้ กล่องมูเมนต์โชว์ในกล่อง ได้ถ้าเป็นหวีนะถ้าเป็นหวี เรียกไว้หวีผมนะ
อืม
เป็นส้มดีกว่า
เอ้ยอ้าวทำไมคราวนี้มันหายไปแล้วไม่มีแล้วอ่ะ
เป็นส้มแล้ว ส้มส้มจอมูเมนต์นะ สี่วิกูกูต้องเป็นส้มตะกร้าเว้ย
นี่คือส้มใช่ไหม
ส้มตะกร้าเข้าใจ
<laughs> มีคนเป็นหัวกะโหลกมาอยู่ที่เดียวกับส้ม
ไอ้โลไอ้โลอะไรเนี่ย ผมเป็นส้มตะกร้านะครับส้มตะกร้านะ ส้มตะกร้าเคยเห็นแล้วส้มตะกร้า เห็นไหมแอบไม่ไม่มีใครสนใจด้วยไง
ไหน ไหนว่าส้มตะกร้า ตะกร้าไหนอ่ะ
ตะกร้าเขียว ส้มที่อยู่ในตะกร้า
นะ ไหนวะ
เออเออตะกร้า
อ๋อ
ตะกร้า
พยายามพยายามสร้างภาพ ส้มตะกร้า แล้วทำไมไม่มีใครสนใจเลยวะ
เอาตะกร้าตั้งแป๊บ ใครมาเปิดเพลงเนี่ย
มีคนมา
กูจะเป็นส้ม
เอ้า
จะเป็นส้มตะกร้า
ส้มตะกร้า
โอ้ยเออมูมันได้เออมูมันดี มูมันดีมีเชฟเออ
ปินปิน
เออ อะไรแล้วเนี่ย มือใจ
ไม่อยากจะเป็นกล้วยเป็นหวีอ่ะ
ไอ้สัตว์ผมชอบเพลงนี้ว่ะ เพลงในตำนานนะฮะทุกคนต้องเคยฟังถ้าดูหนัง
นี่เนียนมาก
เฮ้ยนนท์ผมเป็นผลไม้ไม่ได้โอ้โหเหี้ยกูเป็นส้มเหลืองแล้ว
อืม
แป๊บตะกร้าตะกร้าจะเข้าตะกร้า
ข้าเคย เออจะขึ้นอยากจะขึ้นบนตะกร้าเฮ้ยขึ้นได้ปะ
ทีแป๊บเข้าตะกร้าแป๊บแม่เนียน นนท์เข้าตะกร้าผมเนี่ย
ไม่เอาอ่ะ
ตะกร้าสีเขียวเหมือนเดิมแต่แต่ส้มลูกใหม่
ส้มลูกหมก
ไม่มีใครรู้ว่าผมเป็นตะกร้าไอ้ใครไม่มีใครรู้ว่าผมเป็นส้มไง
เป็นตะกร้า
Fuck off the box อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก อ่านให้มันเท่ๆไว้กัน นนท์อยู่ไหนผมจะได้วิ่งไปหาทัน
อยู่ อยู่ตรงกองส้มเลย
กองส้มจ้า อะไร
อืม
เดี๋ยวกูจะวิ่งไปหา เดี๋ยวจะตายหมู่ มันมันไม่มีใครมาหาผมเลยโหดร้าย
โอ้ไรเดอร์นิสัยไม่ดีมันจะพาเพื่อนตาย
มันตายคนเดียวแล้วเหงาไง
ไม่ต้องเลย
ผมเหงาผมเหงาหนูเหงา อย่าไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกว่าผมเป็นก็เป็นส้มไงไม่เห็นจ้ะ นะ
อืม
บอกแล้วว่าส้มมันดีถ้าใส่ตะกร้าก็จะเป็นแบบส้มปิกนิก ทำไมเป็นส้มปิกนิกล่ะ
อืม
โนโนโอ้โหจอสั่นจอสั่น สั่นเลยระเบิดทีนึงสั่นเลย อุ้ยทำไมตรงนี้สั่นวะ เออกระเพื่อมจอกระเพื่อม ไม่มีใครเห็นผมใช่ไหมอยู่สปินแบบ อย่าตะกะแตตำเต้า อย่าอย่ามาเปิดเพลง ผมเป็นส้ม เราเป็นส้มธรรมดาที่ไม่มีน้ำยาอะไรเลย น้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะ
อืม
อุ้ยระเบิด นะครับเหลือใครบ้างอะตอนนี้ก็เหลือมิสเตอร์แบมเพิร์ดกับ ใครบ้างอะดีเฟน ดีเฟนตายไปเมื่อกี้แล้วก็
มิสเตอร์แพมเพิร์หรือ NuPam
เกิดหนูแพมมาโทษมีคิลเลอร์นนทีเฮดหนูแพม ยูก้าเหรอ ยูก้า
อยู่กัน
อะไรไม่รู้อ่านยากอ่านไม่ออกไม่อ่านมิ้ง
อ้าวเหลือสี่เหลือสาม
เหลือสามคนแล้วนะครับผมโอ้แล้วจุดๆนี้ยังก็ก็ยังไม่มีใครเห็นส้มครับผม ส้มเป็นอมตะนะเว้ยส้มอ่ะ
ก็เป็นอมตะ
ส้มอมตะเว้ย
อืม
ตะกแตตำข้าวไม่ต้องมาเหวี่ยงของเล่นไม่ต้องมาแถวนี้ตะกร้าตะกร้าธรรมดาอย่าเยี่ยมแตนตำเต้า เจ้าทำหน้าที่ของเจ้าได้มาก
แทน
แกนตำเต้า
แต่ตำเต้า
เออ ไม่ <laughs> ใจตำเต้าพูดกับซอมบี้เหรอ
อ้าวตายคนละ
นั่นไง
ไรเดอร์
เราเป็นชื่อคู่ดิเชเวเชเวหนึ่งนาทีปุ๊บผมผมจะวิ่งไปหาคุณนะเว้ย
ไม่ต้องเลย
<laughs> สามสิบก็ได้อะ
ถ้าวิ่งมากูลาออก
สามสิบวิก็ได้อ่ะลดได้ลดให้
ไม่ถ้าวิ่งมากูลาออก
กูยังไม่รู้อะไรไม่จากไหนวะ เดี๋ยวหาทางแป๊บ ทางนี้ทางนี้ไม่มีทางนี้ไม่มีแสดงว่าไม่ใช่เราไปทางนู้นนะฮะทางนู้นต้องมีกองส้มอันมาถึงมัว เดี๋ยว
<laughs>
เขาไม่เห็นเราจริงเด็
เออไม่เห็นเราเหมือนกันว่ะ
เฮ้ยสามสิบวิเต็มตัวนะฮะเต็มตัวนะ ไม่ไม่มีใครมาดูเราเลยอ่ะเราเหงาอ่ะ
เหงา ว่ากูตายก่อนว่ะเขาเริ่มตรงกองส้มที่กูอยู่แล้ว
เราเหงาอยู่ในดงหญ้า ไม่มีใครมาหาผมเลยจริงๆอย่าเดินไปใช่อย่างนั้นแหละ
อืม
อ้าวนนท์
อืม
เดี๋ยวผมกำลังจะไปหา Let's go แม่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ต้อง เฮ้ยเฮ้ยอย่าลากมันมา
ไม่อยู่ไหนวะกูหาไม่เจอ
อืมดีละ
กูหามึงไม่เจอไม่ใช่อะไร ผมอยู่ข้างล่างครับผมกำลังขึ้นไปข้างบนนะครับกำลังหากองโซ่มาสวัสดีครับอยู่ไหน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 ครับกูเป็นส้มนะครับ
ไม่บอกครับ
อยู่ไหนวะ ไหน เจอละเจอละ เอาตัวหัวตัว เนียนเนียน
นี่เปลี่ยนสี
ต้มสุกต้มสุกใช่ไหม